ไปจอดรถอาจจะมีคนมาหาเรื่องเรานะครับมาตะโกนด่าเราอย่างน้อยเราก็จะได้เก็บไอ้ข้อความเสียงนั้นๆเนี่ยที่มาพร้อมภาพหน้าหลังเอาไปแจ้งความได้ครับทั้งหมดนี้มันกลายเป็นหลักฐานได้หมดเลย สวัสดีครับพวกผมนิวจากรายการ iNewch นะครับวันนี้เราจะมารีวิวกล้องติดรถยนต์กันซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยทำรีวิวรุ่นหนึ่งไปแล้วเป็นเซตเล็กของเขาตัวนั้นเนี่ยมีความคมชัดอยู่ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี รุ่น A หนึ่งสองเก้า Duo Camera ครับวันนี้เรามีรุ่นใหม่นะครับที่เขาอัปเกรดขึ้นมามี Resolution ความคมชัดมากกว่าเดิมถึงสี่เท่า ซึ่งก็มีราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ภายใต้ชื่อรุ่นว่า VIOFO A หนึ่งสองเก้า Pro Duo Camera ครับ มันก็มีหลาย ๆ ฟังก์ชันที่ถูกอัปเกรดขึ้นมา มีของทงของแถม เริ่มต้นด้วยเขามีกล้องทั้งข้างหน้า ทั้งข้างหลัง โดยที่กล้องหน้าจะบันทึก สี่ เค สามสิบ เฟรมครับ และกล้องหลังก็จะมี Resolution อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมครับ กล้องตัวนี้เนี่ยมีระบบ GPS Module ตัวกล้องจะมีการบันทึกความเร็ว บันทึกตำแหน่งพิกัด เก็บลงไปในไฟล์วิดีโอ เอาไฟล์นี้ไปเปิดในโปรแกรมแล้วจะเห็นข้อมูลทั้งหมดเลย เราขับไปทางเส้นทางไหนใช้ความเร็วเท่าไหร่สำคัญมากสำหรับการใช้เป็นหลักฐานนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปเจอเหตุกลางทาง เราจะโอนไฟล์อย่างไรในเมื่อไฟล์นั้นๆมันอยู่ในกล้องที่ติดอยู่หน้ารถของเรา อย่างน้อยทุกคนมีมือถือสมาร์ทโฟนอยู่ในตัว รองรับ Wi-Fi แบบ ห้า กิกะเฮิรตซ์แล้ว มือถือรุ่นเก่าใช้ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ก็ใช้ได้ แต่ว่าอาจจะช้าหน่อย เอาเป็นว่านี่คือเทคโนโลยีของเขาที่ใส่เข้ามาในกล้องรุ่นนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหลักที่สุดสำหรับการใช้ติดตั้ง ซึ่งก็จะมีหน้าจอการแสดงผลตรงนี้ด้วยนะครับ และก็มีปุ่มคำสั่งต่างๆ ด้านข้างนะครับ รองรับการต่อกล้องด้านหลัง อีกด้านหนึ่งเป็นด้านที่สำหรับใส่ micro เอส ดี card นะครับ แล้วก็เป็นด้านที่มีไมโครโฟนในตัวนั่นเอง พลิกมาที่อีกด้านหนึ่งด้านนี้จะเป็นด้านติดกับกระจกของรถยนต์ เราสามารถถอดออกมาได้ในขณะที่เรายังไม่ได้ติดตั้งนะครับ หากเราไม่ได้มีไอตัวนี้เนี่ยจะทำให้ตัวกล้องไม่บันทึกตำแหน่งของเราเก็บเข้าไปในไฟล์วิดีโอด้วยนะครับ ซึ่งตัวกล้องนะครับเวลาเราติดตั้งเข้าไปที่ตัวรถยนต์แล้วเนี่ยเราจะต้องปรับมุมมองของกล้องนะครับ ปรับได้ค่อนข้างอิสระนะครับ นี่คือส่วนที่เป็นกล้องด้านหลังของตัวรถของเรานะครับ จะไม่มีระบบกันน้ำเข้านะครับ ไม่สามารถติดตั้งนอกตัวรถได้ ในส่วนของกล้องหลังหลาย ๆ คนอยากจะเอาไปติดตรงบริเวณป้ายทะเบียนไม่รองรับ ตัวนี้เราจะเห็นว่าจากโรงงานเขาจะแปะตัวแผ่นกาวนะครับมาให้อยู่แล้ว เราสามารถเสียบไฟที่มาจาก ยู เอส บี คางหมู และก็ตัวกล้องก็ยังสามารถปรับองศาต่างๆ ได้เช่นเดิมนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเอากล้องด้านหลังไปหันมองมุมมองด้านนอกของตัวรถก็สามารถติดย้อนกลับมาเพื่อให้เห็นภายในห้องโดยสารได้เช่นเดียวกันนะครับจะได้รู้ว่าในขณะนั้นมีใครนั่งอยู่บนรถกับเราบ้างมีอุปกรณ์เยอะแยะมากเลยนะครับที่เขาให้มานี่คือเทปกาวครับเราย้ายตำแหน่งการติดตั้งกล้องตัวกาวมันอาจจะเสื่อมสภาพอะไรเงี้ยสิ่งถัดมานั่นก็คือคลิปล็อกสายมันอาจจะห้อยลงมาอาจจะไปเกี่ยวขาคนที่นั่งอยู่ข้างๆช่วยติดตั้งให้สายดูเป็นระเบียบได้มากขึ้นนั่นเองตัวนี้คือเป็น card reader ครับถ้าใครอยากจะโอนไฟล์ ยู เอส บี ทั่วๆไปที่สามารถต่อโน้ตบุ๊กต่อคอมพิวเตอร์ได้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นขนาด micro USB นั่นเองนะฮะนี่คือสาย ยู เอส บี เส้นหลักนะครับที่นำไฟฟ้าจากตัวจุดบุหรี่ไปยังตัวกล้องนะครับมีพอร์ตด้านหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type A พอร์ตอีกด้านหนึ่งเป็นแบบ ยู เอส บี คางหมูนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ารถใครที่มีตัวจุดบุหรี่เดิมอยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหรือว่าหาซื้อใหม่มี ยู เอส บี ให้เราสองพอร์ตก็เหลือให้เราไปใช้งานต่อใช้ชาร์จโทรศัพท์บางรุ่นเนี่ยเขามีการบังคับใช้มาจากโรงงานเลยไอสายสัญญาณของเขาเนี่ยมันมาพร้อมกับหัวเสียบไอตัวจุดบุหรี่เลยไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้ทำให้เราจะต้องไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มก็คือจากหนึ่งจุดบุหรี่ไปเป็นสองจุดบุหรี่อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือสายสัญญาณจากกล้องหน้าไปยังกล้องหลังนะครับเราสังเกตได้ง่ายก็คือถ้าเป็นสายด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวงอลักษณะ L สายด้านหลังจะเป็นข้อตรงแบบนี้ถ้าติดตั้งผิดเนี่ยอาจจะต้องรื้อสายใหม่ได้นะครับซึ่งเขาก็มีสติกเกอร์แปะบอกเราด้วยนะว่าเป็น front camera สายจากกล้องหน้าไปยังกล้องหลังนั้นยาวถึงหกเมตรนะครับรถเก๋งได้รถกระบะได้รถตู้ได้เดี๋ยวเราจะพามาดูวิธีการตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆนะครับว่าตัวกล้องตัวนี้เราตั้งค่าอะไรได้บ้างซึ่งคุณผู้ชมสามารถเอาตัวกล้องทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยไปติดตั้งรอไว้ในตัวรถได้เลยของแถมที่ทางร้านเขามอบให้กับลูกค้าทุกท่านที่ซื้อผ่านร้านของไลเซอร์แผ่นสติ๊กเกอร์ที่เป็นกาวเมื่อเราอยากจะเลิกใช้กล้องรุ่นนี้เนี่ยมันสามารถถอดออกหรือว่าดึงกาวออกจากการติดตั้งได้โดยง่ายโดยที่ไม่ไปกระทบตัวฟิล์มของรถยนต์ที่เราติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้เมื่อกล้องได้รับไฟเลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะครับตัวกล้องจะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติโดยจะมีการแจ้งสถานะว่ามีไฟเข้ามาในระบบรอสัก สามถึงห้า วินาทีเนี่ยตัวกล้องจะขึ้นโลโก้ VIOFO ขึ้นมาบอกเราว่าตัวกล้องเปิดแล้วนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวกล้องจะทำการ record หรือว่าบันทึกวิดีโอโดยอัตโนมัติขณะที่เราจะขับรถออกไปไหนมาไหนทุกครั้งนะครับให้เราสังเกตหน้าจอของตัวกล้องนิดนึงก่อนที่จะเหยียบคันเร่งออกไปเนี่ยตัวกล้องเปิดเครื่องโดยสมบูรณ์หรือยังด้านซ้ายบนนะครับจะมีสัญลักษณ์อยู่ว่าเราอยู่ในโหมดการถ่ายทำแบบไหนนี่คือการถ่ายทำโหมดวิดีโอครับและถัดมานะครับเราจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ไมโครโฟนตรงนี้ด้วยเราสามารถจะเปิดจะปิดก็ได้ผู้ขับขี่บางคนไม่อยากจะบันทึกเสียงสนทนาภายในรถเก็บเอาไว้จะมีปุ่มที่เขียนว่าไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ เราสามารถกดปุ่มหนึ่งที่จึ๊กไมโครโฟนจากสีเขียวจะกลายเป็นสีขาวขีดฆ่าทันที นั่นคือเขาจะไม่บันทึกไฟล์เสียงเก็บเข้าไปในตัวการ์ดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเสียงที่บันทึกเก็บไว้ด้วยเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานก็ได้ในกรณีที่ไปจอดรถอาจจะมีคนมาหาเรื่องเรานะครับมาตะโกนด่าเราอย่างน้อยเราก็จะได้เก็บไอ้ข้อความเสียงนั้นๆเนี่ยที่มาพร้อมภาพหน้าหลังเอาไปแจ้งความได้ครับ
ให้ให้รางวัลเพลงยอดเยี่ยมเออเพลงโฆษณายอดเยี่ยมการถ่ายทำยอดเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย
เพลงติดหู อ่าฮะ อ่า
เออ
แล้วเอ็มร้อยห้าสิบเคยได้
รู้สึกจะมีอันหนึงเคยได้เป็นของมามี่โปโกะมั้งเคยได้ ยำยำก็เคยได้
อ่าฮะ
เออ
และด้านข้างนะครับระบุไว้ว่า ดับเบิลยู ดี อาร์ ครับ Wide Dynamic Range แสงน้อยๆที่อยู่บนท้องถนนเร่งให้มันสว่างขึ้นเร่งให้เห็นรายละเอียดมากขึ้น ถ้าเกิดว่าเราขับบริเวณใต้ทางด่วนนะครับตรงนั้นจะเป็นส่วนมืดแล้วด้านนอกที่เป็นส่วนที่มีแสงพระอาทิตย์มาตกกระทบเนี่ยตรงนั้นจะเป็นส่วนสว่าง เราไม่มีฟังก์ชัน ดับเบิลยู ดี อาร์ อยู่เนี่ยทำให้ภาพที่อยู่ใต้ทางด่วนนั้นมืดไปเลย ไม่สามารถมองเห็นรายละเอียดชัดๆอ่ะนี่คือฟังก์ชันหนึ่งที่ผมแนะนำให้เปิดเอาไว้นะครับตรงนี้จะเป็นการบอก resolution ที่เราทำการบันทึกอยู่นะครับว่าเราถ่ายทำที่ความคมชัดเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าท่านใช้ micro เอส ดี card ที่มีขนาด สิบหก กิกจะถ่ายทำ สี่ เค กล้องหน้า หนึ่งพันแปดสิบ กล้องหลังได้นานสุดประมาณ ยี่สิบ กว่านาที ใช้ micro เอส ดี card ที่มีความจุมากกว่านั้น สามสิบสอง กิกก็จะถ่ายได้ราวๆ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเอง เราขับรถทางไกลอยู่แล้วเราอยากจะเก็บบันทึกเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดก็จะต้องเพิ่มความจุของ micro เอส ดี card ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ micro เอส ดี card ที่เขียนอ่านไม่เร็วมากพอเนี่ยจะทำให้ตัวกล้องมันค้างได้มัน error ได้นะครับเราจะต้องเลือกซื้ออุปกรณ์ดีๆมาใช้ร่วมกันซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะเห็นกล้องด้านหน้าเป็นจอเล็กกล้องด้านหลังเป็นจอใหญ่โดยการอยากจะสลับมุมมองกันเนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้ง่ายๆครับจากทางปุ่มขวามือนะครับที่มีสี่เหลี่ยมซ้อนกันสองอันเรากดไปหนึ่งที่จะเป็นการสลับกล้องหลังนะครับให้มาอยู่ในจอใหญ่แบบนี้กล้องด้านหน้าไปอยู่จอเล็กแบบนี้นะครับอ่ะกดอีกหนึ่งที่เห็นไหมครับว่าเขาจะสลับโหมดการแสดงผลไปเรื่อยๆกดอีกหนึ่งทีเป็นภาพจากกล้องด้านหลังนั่นเองนะครับกดกลับมาอีกหนึ่งทีจะเป็นโหมดปกติทั่วๆไปและเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่ากันครับวิธีง่ายๆก็คือกดปุ่มที่เขียนว่า อาร์ อี ซี กดหนึ่งทีชึบ ก็จะไม่มีวงกลมสีแดงขึ้นที่หน้าจอแล้วและจะมีเสียงเตือนปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บวนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเพื่อเตือนใจเราว่าตัวกล้องนั้นไม่ได้ถ่ายทำอยู่นะพอเวลามีตัวไฟกระพริบปิ๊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 บอย่างนี้นะครับให้เราทำการกดปุ่มขีดสามขีดตรงนี้ได้เลยชึบเมนูของเขานะครับจะเริ่มด้วย resolution วิธีการเข้าไปในเมนูนั้นๆนะครับกดปุ่มตรงกลางเครื่องหมายตกใจนะครับเป็นการกดโอเคชึบการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ง่ายๆครับกดปุ่มไมค์เพื่อเลื่อนลงกดปุ่ม Record เพื่อเลื่อนขึ้นถ้าเกิดเราอยากใช้ Full เอช ดี ก็จะมีการรองรับ หกสิบ เฟรมด้วยนะครับแต่ว่ากล้องหลังเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม ภาพจากการถ่ายทำ หกสิบ เฟรมนั้นจะดูรื่นตามากกว่า ถ้าเกิดว่าเราถ่ายเป็น สี่ เค เนี่ยเขาจะบันทึกเป็นแบบ สามสิบ เฟรมทั้งหมดเลย แต่ก็ไม่ได้บอกว่า สามสิบ เฟรมนั้นมันไม่ดีนะครับ เวลาแสงน้อยเนี่ยมันอาจจะมีข้อตินิดหนึ่งนะครับ จากตอนแรกนะครับที่เราบอกว่าถ้าเกิดใครซื้อมาปุ๊บเนี่ยวันที่ไม่ตรงเวลาไม่ตรงนะครับ เราสามารถปรับ date and time หรือว่าปรับ time zone ได้นะครับ วันเดือนปี เวลาชั่วโมงนาทีอะไรประมาณนี้นะ และกล้องตัวนี้ก็ยังไม่ได้รองรับภาษาไทยนะ คราวนี้ถ้าเกิดว่ากล้องของใครนะครับติดบนรถยนต์แล้วค่อนข้างจะรำคาญเสียงปิ๊บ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 อะไรเงี้ย เราสามารถปิดได้ด้วยนะ ที่เมนูคำว่า beep sound ครับ เปลี่ยนเป็นแบบ button beep only ก็ได้ ก็คือกดปุ่มมันถึงจะดัง ใครไม่ชอบหรือว่าเป็นคนขี้รำคาญก็สามารถกดปิดทั้งหมดก็ได้นะครับ การตั้งค่า format warning คือการกำหนดฟังก์ชันให้ตัวกล้องเนี่ยแจ้งเตือนเราว่าคุณควร format card ได้แล้วนะ เขาจะมีให้เรากำหนด สิบห้า วัน สามสิบ วัน หกสิบ วัน หรือปิดไว้ก็ได้นะครับ เพื่อให้เราเนี่ยเคลียร์ไฟล์ทั้งหมดที่เราไม่ได้ใช้ให้มันเป็นการ์ดแบบโล่งๆ ในส่วนการตั้งค่าหน้าสุดท้ายนะครับ เป็นการป้อนข้อมูลของเลขทะเบียนรถยนต์ของเรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ เราจะสามารถใส่ตัวเลขได้อย่างเดียว คือมันไม่รองรับการใส่ตัวอักษรภาษาไทยครับ ต่อให้เลขทะเบียนคุณจะสวยแค่ไหน อย่างสมมุติว่าผมอยากจะใส่เลขหนึ่งนะครับ อ่ะ กดไป ชึบชึบไล่ไปเรื่อยๆหนึ่งแล้วเราสามารถเลื่อนลำดับอักษรได้วิธีง่ายๆก็คือกดตรงนี้ครับ อ่ะ แล้วก็ใส่เลขสองชึบ อ่ะ เลื่อนไปสาม ชึบ อ่ะสี่ชึบ นี่ประมาณนี้เราจะเห็นว่ามีตัวเลขขึ้นตรงนี้ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ จะบันทึกลงไปที่ตัวกล้องด้วย สมมุติว่าเรากำลังขับขี่อยู่นะครับ และอยู่ในโหมดการถ่ายวิดีโอแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มสามขีดลงไปหนึ่งทีชึบ มันจะเป็นการถ่ายรูปนิ่งครับอ่าซึ่งนี่ทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปสลับโหมดในปุ่มเมนูเลยนะครับ เราสามารถกดถ่ายรูปได้แบบตรงๆเลย ส่วนถ้าเกิดว่าเรากดหยุด record ไปหนึ่งทีนะครับ ให้กล้องมันไม่บันทึกภาพเนี่ย เราทำการกดปุ่มเครื่องหมายตกใจนะครับ เราเข้ามาในโหมดดูวิดีโอที่บันทึกไว้ครับ มันจะกลายเป็นตัว player โดยอัตโนมัตินะครับ เราสามารถที่จะดูคลิปนั้นๆ ได้เลยผ่านตัวกล้อง สมมุติผมอยากจะล็อกไฟล์นี้เนี่ย ผมก็กดปุ่มไมค์หนึ่งที ชึบนี่เห็นไหมก็จะมีสัญลักษณ์รูปกุญแจ ถ้าอยากจะปลดล็อกก็กดอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่กำลังขับขี่อยู่นะครับ แล้วเจอเหตุที่อยากจะบันทึกเก็บไว้ โดยที่ไม่อยากจะให้ลบไฟล์นั้นๆทิ้งนะ ให้เรากดปุ่มเครื่องหมายตกใจได้เลยหนึ่งทีชึบ อ่าก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ รวมถึงมีเสียงดังติดติด ติดนี่เป็นการบอกว่าเขากำลังจะล็อกไฟล์นี้เก็บไว้ให้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการโหลดไฟล์จากตัวกล้องตรงๆผ่านระบบ Wi-Fi นะครับ ซึ่งเราก็ต้องมีแอปพลิเคชันในมือถือก่อนนะครับ VIOFO โหลดมาได้เลยโลโก้เป็นแบบนี้รองรับทั้ง iOS และก็ Android นะครับ โดยวิธีการก็คือกดไอตัวปุ่มที่มีสี่เหลี่ยมซ้อนกันสองอันเนี่ยค้างเอาไว้นะครับจึ๊บ อ่าซึ่งเขาจะแจ้งทั้ง เอส เอส ไอ ดี ก็คือชื่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยรหัสผ่าน เราก็จะเห็น เอส เอส ไอ ดี ชื่อของเราแล้วเนี่ย ห้า จี VIOFO เอ หนึ่ง สอง เก้า พี เห็นไหม ให้เราทำการกดเข้าไปหนึ่งที เขาจะให้เราใส่รหัสผ่าน ซึ่งรหัสผ่านเนี่ยบอกไว้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กด connect your camera อีกหนึ่งทีนะครับ เราจะเห็นภาพสดๆ จากตัวกล้องได้เลยนะครับ โหลดภาพเนี่ยเราจะต้องกด stop record ก่อน อ่า ตัวกล้องก็จะร้องเตือนเหมือนที่เราบอกไว้นะ อ่ะ กดหนึ่งทีครับ เขาจะให้เราเลือกไฟล์ทั้งหมดแล้ว ถ้าเกิดว่า all file เนี่ยคือไฟล์ทั้งหมดเลยที่เราเคยแบบใช้งานมานะครับ เรากด play ไปก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะดูว่าใช่ภาพหรือว่าวิดีโออันนี้หรือเปล่านะครับที่เราต้องการจะโหลด คราวนี้ถ้าเราอยากจะโหลดล่ะเราทำยังไง เราสามารถกดดาวน์โหลดตรงลูกศรชี้ลงตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งขนาดไฟล์เนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างนะครับ อย่างในตัวอย่างก็มีขนาด สามร้อย เมก คุณดูระยะเวลาการ loading สิ เร็วมากเลยนะครับ คือใช้เวลาแค่แป๊บเดียวสำหรับไฟล์ สามร้อย เมก อันนี้เนี่ยเป็นการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูไฟล์ที่เราเคยดาวน์โหลดไปแล้ว เราเข้ามาที่สัญลักษณ์มือถือตรงนี้ ก็จะมีไฟล์ทั้งหมดนะครับที่เราเคยดาวน์โหลดไว้ ถ้าเป็นไฟล์ที่อยู่ในเครื่องเราเนี่ยมันสามารถที่จะกอแบบรวดเร็วได้เลยนะ ไม่ต้องรอการ loading แล้ว เพราะว่าไฟล์มันอยู่ในเครื่องเราตั้งแต่ต้นแล้วนะครับสำหรับใครที่เปิดแล้วอยากจะปิด Wi-Fi นะ ก็สามารถกดปุ่มเดิมครับ สี่เหลี่ยมซ้อนกันชึบกดค้างไว้ครับ ก็จะทำการปิดฟังก์ชัน Wi-Fi นะฮะ ในส่วนสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครหลาย ๆ คนดูคลิปมาจนถึงตรงนี้นะครับ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลย เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเราพยายามอธิบายรายละเอียดเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ รุ่นที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยอยู่กับเรามาเกือบจะปีหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ยังใช้งานได้ปกติดีสำหรับรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาเนี่ยเป็น resolution ที่สูงกว่าชัดกว่า
และย้ำกันอีกทีว่าตัวนี้มีราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับใครที่อยากได้รุ่นที่ไม่มี จี พี เอส จะมีราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ
ผมอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงส่วนนี้เนี่ยเออมันเป็นยังไงอันเนี้ยถามเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าใครอยากจะไปถามแม่ค้าตรงๆเนี่ยก็เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนะครับที่เราทำการแปะเอาไว้เนี่ยลิงก์ตรงนี้เนี่ยจะเด้งไปยังในร้านค้าของ Lazada นะครับก็สังเกตนิดนึงว่าร้านค้าเนี่ยจะต้องชื่อว่า Lizer ซึ่งถ้าเกิดว่ากล้องมีปัญหาในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับเขาจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เราเลย นี่คือการรับประกันที่ทรงคุณค่ามากเลยนะครับถ้าใช้งานได้แบบ หนึ่ง ปีเต็มๆโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยมัน very คุ้มอยู่แล้วครับมันคุ้มสุดๆไปเลย ในส่วนสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่กำลังหากล้องติดรถยนต์สักรุ่นหนึ่งอยู่ ผ่านการทดสอบและการใช้งานจริงมาแล้ว เอาเป็นว่าคลิปนี้เราฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเราจะมารีวิวอุปกรณ์ใด ๆ กันอีกอ่ะไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ